บ้านของฉันเป็นสองชั้นหลังโต มีต้นโพอยู่รอบบ้านฉัน เจ้านกน้อยทำรังอยู่บนนั้น แล้วบ้านของเธอมันเป็นอย่างไร
ไปต้องเพลงกบบ้านนะ กบ อันนี้แหละอันนี้อะไรวะ
ไหนเพลงเดียวไหน
โอ๊ย
โอเค
เอาอะไร ไม่เอาอ่ะนี่ไงเพลงกบไม่สูงอยากเอาเพลงกบน้องกบร้อง
ตอนนี้มีหนึ่งเพลงร้องหนึ่งเพลงโอเค
วันนี้เราก่อนนะ
นับหนึ่งเป็นกบกระโดด นับสองว่ายน้ำเหมือนปลา นับสามวิ่งควบเหมือนม้า นับสี่บินเหมือนผีเสื้อ นับหนึ่งเป็นกบกระโดด นับสองว่ายน้ำเหมือนปลา นับสามวิ่งควบเหมือนม้า นับสี่บินเหมือนผีเสื้อ จบแล้วค่ะ
ต่อไปของน้องอิงนะ
โอเค
ขอเลือกเพลงก่อน
อันนี้ไม่ใช่ เนาะไม่ใช่
อยากให้ป๊าป๊า
ใครกินนะ
นี้ อันนี้
เดินเดินเดินเรามาเดินไม่ให้ชนกัน เดินกับคนสูงกว่า เดินกับคนสูงกว่า แล้วหันหน้ามายิ้มให้กัน เดินเดินเดินเรามาเดินไม่ให้ชนกัน เดินกับคนอ้วนกว่า เดินกับคนอ้วนกว่า แล้วหันหน้ามาหัวเราะให้กัน เดินเดินเดินเรามาเดินไม่ให้ชนกัน เดินกับคนหน้ากลม เดินกับคนหน้ากลมแล้วหันหน้ามายักคิ้วให้กัน เดินเดินเดินเรามาเดินไม่ให้ชนกัน เดินกับคนผอมกว่า เดินกับคนผอมกว่าแล้วหันหน้ามาโค้งให้กัน จบแล้วค่ะ
จบไปของลุงนะคะ
หมดแล้ว